สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot Channel การดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะเราจะมา Random นะคะ เป็น general reading แบบ random คลิป random คลิปสุ่มนะคะ ถ้าพลังงานตรงก็ไปกันต่อ ถ้าไม่ตรงก็คือปล่อยวางปล่อยผ่านนะคะ มาดูหัวข้อคอนเทนต์นี้ก็คือว่าเขายังมีใจให้เราอยู่มากน้อยแค่ไหน คนที่คุณถามถึงนึกถึงนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เหมือนเดียวจบนะคะในเซตนี้ เขายังมีใจให้เราอยู่ไหม มีมากน้อยแค่ไหน นะคะ เขามีใจให้เราขนาดไหนสำหรับคนที่เข้ามาคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ โอเคนะคะ เริ่มกันเลย ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณปรับปรับฉับพลันรอบด้านตัวเองเลยนะคะ Justice คุณได้เห็นความจริงบางอย่างแบบ จักรวาลส่งเหตุการณ์มาให้คุณได้เห็นความจริง ความจริงถูกเปิดเผย นะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ในใจของคุณคุณยังมีความเหงาความเศร้าคิดถึงใครสักคนอยู่นะคะ คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะ คุณเพิ่งเริ่มต้นอะไรบางอย่างมากับตัวเองนะคะ เพิ่งเริ่มต้นอะไรบางอย่างมากับตัวเอง หรือว่าไขว่คว้าโอกาสในการโอเคฉันจะเริ่มต้นนะคะ เอาแหละ สิ่งที่คุณทำมามันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็นด้วย ไม่มีใครแบบ หรือคนที่คุณดิวด้วยเขาไม่ร่วมมือกับเราไม่เป็นทีมเวิร์กด้วยกันน่ะ มันก็เลยต้อง game over ไป อย่างนี้ก็มีสำหรับบางคนนะคะ ขอดูหน่อยว่า energy ของ คนที่คุณถามถึงเขาเป็นยังไงอะคะ คนที่คุณถามถึงเขาเป็นยังไงบ้าง พลังงานที่คุณถามถึงตอนนี้เขามีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตของเขา นะคะ เขาแบบไม่ได้แบบเขาเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะนะคะ มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตของเขา คุณกับเขาน่าจะเพิ่งเลิกกันใช่ไหม เพิ่งเลิกกันหรือมีเรื่องแบบ ให้ต้องผิดใจกันเลิกกันหรือรักสามเศร้าหรือดีไม่ดีแบบ ก็เลิกกันไม่มีอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เขาก็ก่อนที่ผ่านมาเขามีความสุขนะที่มีคุณ มีความสุข แต่เพิ่งผิดหวังไปนะคะ เนี่ยความกดดันระหว่างเขา เขาก็เสียใจนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะ ตอนนี้ชีวิตเขากดดันมากเลยนะคะ รอคอยโอกาสจากจักรวาลนะคะ วุ่นวายเสียใจ เขาอาจจะมีปัญหาหลายเรื่องเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะคะ ตอนนี้ เนาะ มาดูสิ่งที่เขาเป็นนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณถามถึง เขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณถามถึง หมอบอกว่าเขาเจ็บหนักนะ เขาเสียใจกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหมอบอกไม่รู้คู่คุณเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหนี้สิน หรืออุบัติเหตุหรือบางสิ่งบางอย่าง นะคะร่างกายของเขาหรืออะไรก็ตามเขามีปัญหากับชีวิตเขามากช่วงนี้เขาเจออุปสรรคเยอะ ดูสิ มีแต่ toxic relationship มีแต่เรื่องราวที่ไม่ดีเพื่อนก็เพื่อนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นรอบตัวเจอแต่คนไม่ดีหรือว่าเขาอาจจะมีสิ่งเสพติดหรืออันนี้สำหรับบางคนนะเขาอาจจะเจอพลังงานด้านมืดนะคะที่พยายาม ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้จากจุดนั้นเขาถูก ทุกอย่างรุมเร้าเข้ามาในเวลาเดียวกันน่ะ นะคะคือลุกไม่ขึ้นเลยนะต้องบอกว่าเขาลุกไม่ขึ้นเลยตอนนี้ นะคะความเจ็บปวดทุกอย่างมันเศร้ามากนะคะ The Moon เหมือนเขาน่าสงสารมากเลยนะคะหมอบอกว่าชีวิตเขาน่าสงสารนะตอนนี้ นะคะ เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เอาล่ะถ้าไม่ใช่อย่างนี้แสดงว่าน่าจะมีประเด็นกันนะคะน่าจะมีประเด็นกันในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าแต่ที่จริงเนี่ย ฝั่งเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ มาดูว่าลึกๆแล้วในใจของเขาเนี่ยเขามีคุณอยู่มากขนาดไหน โอ้ The Wheel of Fortune Three of Pentacles เขายังอยากติดต่อคุณเขายังอยากเจอคุณอยู่นะคะ เขายังอยากเจอคุณอยู่ Three of Cups อย่างน้อยเป็นเพื่อนกันได้ไหมอย่างเงี้ย Energy Hangman ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้หรือมีปัญหาในเรื่องของมือที่3นะคะ หรือว่าบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะคะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณเขาอยากติดต่อคุณแต่มันมีบางอย่างที่หยุดนิ่งไปแล้วเขาไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้ไม่สามอะไรนะไม่มีสัญญาณตอบกลับจากหมายเลขที่ท่านเรียกอย่างเงี้ย เนาะ มาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง ตอนนี้เขามีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินการเงินสิ่งเสพติดการพนันหรือว่าเกมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเจอเจ้ากรรมนายเวรเรื่องเดิมๆย้อนกลับมาในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นอะไรที่ เหมือนเขาพยายามจะแก้ไขอะนะคะเหมือนพยายามที่จะแก้ไขสิ่งนี้นะคะ ถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักอะนะเจ้าเจอเจ้าเดวิลนะคะ หมอบอกว่าเขาจะผ่านมันไปได้นะ เขาจะผ่านมันไปได้ มาดูสิคะว่า เขาคิดถึงคุณไหมตอนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณ ถ้าสมมติว่าพวกคุณยังคบกันอยู่เขาเป็นยังไง ถ้าคุณกับเขาคบกันเป็นแฟนกัน เขามีคุณมากขนาดไหน เขามีคุณมาก เขาอยากจะพัฒนา เขาอยากจะไปต่อให้ถึงที่สุด คือคุณเป็นคนเหมือนคนสุดท้ายในชีวิตเขา นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ Hermit เขาอยากมีคุณไปนานๆ แล้วมีความมั่นคงกับคุณนะคะ เขารักคุณมาก ถ้าคุณเป็นแฟนกัน แต่ถ้าพวกคุณห่างหายกันไปแล้ว เขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าพวกคุณห่างหายไปแล้ว เขาเป็นยังไงบ้างคะ Strength Six of Cups เหมือนเขาเจอสภาวะมันยาก นะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เขาคิดถึงคุณตอนนี้เขาคิดถึงคุณค่ะ เขาอยากกลับมาหาคุณ ถ้าคุณห่างหาย เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากติดต่อคุณนะคะ เขาอยากมีอนาคตที่ดีอีก แต่มันเหมือนอย่างที่บอกอ่ะ เขาเจออุปสรรคชีวิต เขาไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่สามารถที่จะจัดการได้นะคะ เขาสับสนกับตัวเองมากตอนนี้ เขาไม่รู้จะทำอะไรก่อนหน้าหลังดี นะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่ยังมีบุญอยู่นะ เขาคิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนดีเป็น energy ดีๆอะค่ะ ที่หล่อเลี้ยงเขาให้แบบว่ามีพลังอะเขาคิดถึงคุณนะ เขารู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจที่เขามอบให้คุณนะคะ แต่พวกคุณแตกต่างกัน เขาก็รู้อยู่ คุณกับเขาต่างกันมาก นะคะ มีความแตกต่างกันมาก เราดูหน่อยนะว่า คุณกับเขามีโอกาสจะเป็นไปได้อีกไหม คุณกับเขาที่ห่างหายจะมีโอกาสเป็นไปได้อีกไหมคะ ที่ห่างหาย ถ้าใจรักนะ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะทำให้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้เรียนรู้ คุณกับเขาสามารถที่จะ ได้คุยกันอีกก็ได้นะคะได้เริ่มต้นใหม่เป็น The Fool ไปเลย ถ้าสามารถที่จะทำได้ ถ้าเขาสามารถที่จะหลุดออกจากพันธนาการที่เขาเป็นอยู่ได้ หรือเขาสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็แข็งแกร่งกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขาน่าจะแบบเอ้ย กลับมาเป็นเพื่อนกัน สามารถคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันนะคะ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกัน เป็นยังไงบ้าง แนวโน้มคุณกับเขาเป็นแฟนกันก็บอกไปแล้วไง ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น นะคะ ชัดเจนขึ้น มั่นคงขึ้น ยิ่งแนบแน่นขึ้น The Chariot นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางไกลหรืออะไรก็ตาม เดทขึ้นมา หยุดอยู่ที่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าพวกคุณเป็นคู่กันนะ มันมีแต่แบบว่าเอ้ย ระดับคิงขึ้นไปเลยอะค่ะ การ take action ความจริงจัง ความแบบ เขาเรียกไง ความต้องการความจริงจังความเอาจริงเอาจังไม่ได้มาเล่นๆนะอย่างเงี้ย นะอันนี้น่าจะไปในสำหรับคนที่ห่างหายมากกว่าว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจขนาดไหนนะคะ ถ้าคนที่ห่างหายเนี่ยหมอโบมองว่า ถ้าเขาพยายามก็มีโอกาสที่จะเจอคุณในวันที่ดีได้เพราะว่าชีวิตเขาตอนนี้ก็อาจจะแย่มันทำให้เขาหลงทาง เขากำลังหลงทางอะค่ะ คุณ เขากำลังหลงทาง เอามาดูว่าสำหรับตัวเขานะคะ ใน ตัวเขาพูดถึงเขากับเราเนี่ย เขาคิดอยากจะพยายามสำหรับความสัมพันธ์ของเราอีกไหม เขาคิดนะไม่รู้จะทำไหม เขาคิดนะแต่เขายังทำไม่ได้เขายังหลุดออกมาจากสิ่งที่เขาเจอไม่ได้ค่ะ เขาอยากออกมามากนะคะอยากออกมาจากพันธนาการที่มันเป็นปัญหาเขาอยากออกจากปัญหานั้นมากนะคะ เหมือน เขาต้องไม่ใช่ว่าเลือกอะเขาเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเขาพยายามเขาจะหลุดออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเขาทำได้สำเร็จเพื่อคุณนะคะ สามารถที่จะแบบว่าทำได้สำเร็จถ้าเขา take action เขาจะทำได้สำเร็จเพื่อคุณถ้าเขา take action นะ เขาอยาก take ไหมคะเขาอยาก take action ไหม เขาอยาก take แต่เขาไม่มีพลังพอ บางทีคุณบอกเลิกเขาไปแล้วเขาก็รู้ตัวอยู่ว่าเขาไม่สมคุณก็ได้ เขาอยาก take action นะคะ อยากละทิ้งอดีตแต่บางทีเขาก็อยากแบบโอเคลืมเราเพราะว่าเขาทำไม่ได้บางทีเขาก็อยากจะ give up เหมือนกันแต่มันยังมีเหมือน energy ที่มีความหวังอ่ะ เขาอยากแก้ตัวเขาอยากแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเขาอยากแก้ตัวเสมอกับคุณแต่เขาไม่เคยทำได้เลยนี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุดนะคะ เขาต้องการคุณขนาดไหนเขาต้องการคุณขนาดไหนคะตอนนี้ Two of Swords เขาต้องการคุณขนาดไหน บางทีมันเป็น energy ของ toxic relationship ก็ได้นะคุณ เพราะว่าเขาต้องการคุณแต่เขาไม่สามารถที่จะทำได้บางทีอาจจะอยู่ในความรักที่เป็นความลับหรือเขาต้องตัดสินใจบางอย่างเขาไปอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีสถานที่ไม่ดีผู้คนไม่ดีอย่างนี้ก็ได้แล้วเขาพยายามที่จะแก้ไขหาทางออกอย่างเงี้ย นะคะ แต่ถ้าเขาพยายามที่จะคว้าโอกาสเขาจะทำได้ นะคะ ถ้าเขาพยายามที่จะคว้าโอกาสเขาจะทำได้เพื่อคุณซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีก็หวังว่ามันจะเกิด เขากับคุณถ้าไม่ได้เจอกันห่างหายกันไปนานมีโอกาสจะเจออีกไหมคะ คนที่ห่างหายมีโอกาสจะเจออีกไหม มีโอกาสจะเจออีก High Priestess คุณยังตัดกันไม่ขาด จะได้เริ่มต้นกันอีกครั้ง คุยกันอีกครั้ง Four of Pentacles เขายังรักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อคุณ นะ แล้วเขาก็ยังหวังดีกับคุณเสมอ นะคะ เขายังหวังดีกับคุณเสมอ ยังรักคุณอยู่ เขายังมีคุณอยู่ในใจตลอดนะคะ มาดู energy นี้อีกนานไหมฮะ อีกนานไหมคะ ที่เราจะได้เห็น การ take action ของเขา ไม่นานค่ะ ไม่นานนะ Three of Wands Ace of Cups เนี่ยเป็นพลังงานที่ดี ไม่นานหลังจากที่เขาฟื้นจากสภาวะที่เขาเป็น นะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ เขาติดแหงกเขาต้องใช้สติ เขาต้องเยียวยา ถ้าเขามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหนี้สินทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าปัญหา toxic หรือต่างๆนานา เขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่มีสภาวะ หรือว่าไม่มีพลังพอที่จะทำอะไรได้ แต่เร็วๆนี้นะคะ ถ้าเขาใจฮึดสู้ เขาจะคว้าโอกาสนะคะ แล้วเขาก็ จะพยายามที่จะเยียวยาสถานการณ์ชีวิตเขา แล้วคุณกับเขาก็น่าจะได้แบบ เจอกันหรือว่าได้คุยกันในสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่านี้นะคะ เอาล่ะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ มาดูว่าเขาจะ take action เขาจะทำอะไรเพื่อคุณมากกว่านี้ไหมสำหรับคนที่เป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันนะ ว้าว เขาจะทุ่มเทให้กับคุณมากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้น จะ take action มากขึ้น ก็หึงก็หวงขึ้นด้วย อุ้ย The Lover นะคะ แล้วจะบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ ถ้าเป็นแฟนเนี่ยก็คือว่า คือฉันไม่ไปไหนหรอก ฉันอยู่กับเธอนั่นแหละ แล้วก็ทุ่มเทนะคะ อยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่านี่คือคำตอบแล้วสำหรับเขา Ace of Cup บางทีเขาก็เหงานะ บางทีเขาก็เหงา เขาก็ได้แค่แบบว่า ถ้าพวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เขาก็ได้แค่หวังว่าคุณจะได้รับความรู้สึกดีๆ ที่เขามีให้คุณเป็น The Sun เลยแหละ The Sun The Star Energy ของคนที่มีคู่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานของคนที่คุณถามถึง เขามีคุณอยู่ในใจแค่ไหน เขารักคุณมากสำหรับคนที่มีคู่ที่คบกันอยู่ แล้วแนวโน้มถ้ายังไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าใครที่ห่างหายหรือมีประเด็นกัน เขาจะพยายามเคลียร์สิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ ถ้าเขา take action เขาจะตอนนี้เขาไม่มีพลัง ถ้าเขามีพลังเมื่อไหร่เขา take action เขาจะทำสิ่งนั้นเพื่อคุณ เพราะเขายังลืมคุณไม่ได้ คุณคือกำลังใจสำหรับเขา โอเค ขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกกลุ่มนี้ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะ เอาให้เล่าเรื่อง 78 ใบจนจบเลยนะ ขอคำแนะนำค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลใช้สติ นะคะมากกว่าหัวใจช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรจะตัดสินใจเกี่ยวกับตัวเขาก็ตามนะคะให้ฟังเหตุฟังผลช่วงนี้มีการสอดส่องเขาส่องคุณคุณส่องเขาอันนี้ต่างคนต่างรู้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ การแก้ไขปัญหาความอบอุ่น แล้วก็ความสุขุมรอบคอบเหมือนผู้ใหญ่นะคะไม่ต้องแบบวู่วามอะไรอย่างนี้นี่คือคำแนะนำ แล้วก็สุดท้าย The Empress ค่ะแน่นอน จบด้วยความสุขค่ะ นะคะแน่นอนคือคุณจะมีความสุขคุณจะสมหวังไม่ว่าคุณจะไปในทิศทางไหนของชีวิตก็ตามคุณมองโลกในแง่บวกนะคะคุณจะเจอคนที่คู่ควรเข้ามาทำให้คุณมีความสุขได้ นะคะ energy ของคนที่จะเข้ามาทำให้คุณคู่ควรแล้วก็มีความสุขมีธาตุลมมีธาตุดินนะคะไม่ว่าจะเจอแล้วหรือไม่เจอก็ตามคลิปนี้จะเป็น timeless นะคะเอาเป็นว่าถ้าห่างหายไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเขาจะเคลียร์ของเขาถ้าเราจะได้เจอกันเราจะได้เจอกันเองเพราะเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้แต่ถ้าเป็นแฟนกันมั่นใจได้เลยว่าเขารักคุณแล้วก็รักคุณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะขอให้เชื่อใจกันและกันความรัก ศรัทธานะคะพลังแห่งความศรัทธาในเรื่องของความรักเชื่อใจกันและกันนะคะ มันจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาภูมิใจที่เราเชื่อใจเขา ถ้าเขาเชื่อใจเราเราเองก็ยังภูมิใจเลยใช่ไหมล่ะดังนั้นจงเป็นคนดีซึ่งกันและกันนะคะโอเคยังไงหมอโบขอให้ทุกคนนะคะจงโชคดีเนาะขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจหวังว่าคลิปเราคงจะชัดเจนแล้วเพราะว่าได้ไมค์มาแล้วกรุณาพิมพ์ให้ด้วยนะว่าชัดหรือไม่ชัดนะคะเนาะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ love love ค่ะ